สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มือนี้ป้าบนคนอีสานสิพาไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณยายจอยค่ะ งวดเบิ่งหันคุณยายจอยกับเขาเนาะค่ะ งวดนี้ก็ได้ยินว่าเพิ่นฝันอีกค่ะ เลขของคุณยายจอยสิเป็นจังไรท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณยายจอยนำกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
จ้า
กราบสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะสาธ
ค่ะคุณยายจอยุค่ะ
สาธุ FC ทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแห้งสุขๆมันหมานอีกเด้อรอบนี้
ค่ะ
เออทุกคนนั่นล่ะยูทูบเบอร์เพิ่นมาก็ได้
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาตามแนวทางกับคุณแม่จอยอีกคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะจ้า
หลังจากผ่านพ้นเลขออกไปแล้วก็ FC ก็คือสิหมานกันทุกคนอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
หมานแน่อยู่ดอก
สำหรับ ตัวเลขของคุณแม่จอยค่ะท่านผู้ชมก็ขอ
อืม ผู้เพิ่นโทรมาเอาเพิ่นก็ได้อยู่แม่หั้งบ่ได้ซื้อแม่บ่
ค่ะ ค่ะก็ขอโทษขออภัย FC ทางบ้านนำเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านของคุณแม่เพิ่นก็อยู่ติดถนนเนาะคุณแม่เนาะก็มีเสียงรบ
จ้าจ้าติดถนน
รบกวนแหน่จักหน่อยค่ะท่านผู้ชมอ้าวเป็นจั่งใดคุณแม่ในรอบนี้ฝันแล้วบ่
จ้า ฝันแล้ว
ค่ะ
เว้าเว้าตัวอันก่อนก่อนเนาะก่อนก่อนสิฝันเมื่อคืนนี่ล่ะสองมื้อฝันเห็นเขาตัดต้นไม้บักใหญ่ต้นยางสูงเสียดฟ้าห้องว่าบ่ให้ตัดเขาก็ตัด
ค่ะ
เขาว่าเขาอยากได้เขาเลยมาแก่ไปแล้วเขาแก่ไปเขาขี่รถขึ้นมาหา
ค่ะ
อืมมาหายายเขามาถามยายว่าบ่ให้ตัดตัดเฮ็ดหยังยายว่าจังซี้อืมเพิ่นตัดแล้วเพิ่นอยากได้เพิ่นว่าศูนย์ให้เขาแห้งมันยายศูนย์แน่
คุณยายศูนย์ว่าเขาตัด
ศูนย์ให้เขาว่าเขาตัดต้นไม้
ค่ะ
ค่ะ
ยายก็เลยให้เลขไปนี่ล่ะ
ค่ะ
ตัวยายฝันนี่เนาะ
ค่ะ
ตัวตัวนี้เล่นบนเด้อเจ็บจี้เอ้ยทุกผู้ทุกคนก็ได้
ค่ะ คุณยายให้ตัวใดคะงวด
ให้เลขอันสามตัวกะยายให้หกศูนย์เก้ากับศูนย์หกกับศูนย์เก้าเด้อ FC เอ้ยนี่ยายยายฟันบนเด้อตัวนี้ยายอันเด่นเด่นบนจ้ะบาดนี้มาเมื่อคืนนี่มาฝัน
ตัวนี้
มานอนแล้วคือมีแต่มันคือมีจิรีแต่นอเป็นจังไดเลยเพิ่นละมาแล้วล่ะเพิ่นบอกถอนว่าได้ไปหาบน้ำโคกระแป้งบักใหญ่สีขาว หาบขวมน้ำผู้เฒ่าย่างทั้งหน้าเพิ่นพายายขวมยายไปทางโรงเรียนพุ่นว่าจักว่าไปหยังไปตักน้ำมันไปหยังเพิ่นว่าหาบน้ำเต็มกระแป้ง
ค่ะ
ข้ามน้ำน้ำก็หลายหลายยายข้ามได้สวย
ค่ะ
โบราณเพิ่นว่ากะแป๋งนี่ ซุมื้อนี้เราว่าคุถังเนาะค่ะคุณยาย
แม่นแม่น
เผื่อ FC เพิ่นบ่เข้าใจเนาะค่ะ
แม่น ยาย
หาบเต็มถังเลยบ่คะคุณยาย
เต็มเลยลูกเต็มเลย เต็มอานะเลยแบบบ่เหี่ยวบ่เปียกเลย
ค่ะ
ข้ามได้เฉย
ข้ามกับไผคะคุณยายข้ามน้ำ
กับผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้หญิง
ผู้หญิง
เพิ่นพาขวม
รู้จักกันมาก่อนบ่
บ่รู้ผู้เฒ่าผู้บักอ้วนเลยขาจุงบูด
ค่ะ
เจ้าย่างนำหน้ามานางมาบ่หันหน้ามาหาเดะ
ค่ะ
มามาแม่สิพาขวมแล้วว่ะก็หาบน้ำแอะแอนโอ้ยอย่างหนักเลยไดอีหลีเดะ
หาบไปได้แบบสำบายน้ำบ่เฟียดบ่เหี่ยเลย
เซยฮอดเซยบ่เหี่ยเลย ออดหลอดฮอดฟังกัก
ค่ะ
ก็ขึ้นมาฟังก็มาเรือนเจ้าของ
ค่ะ คุณยายหาบน้ำไปกับไผก่อนคะ
ไปผู้เดียว
ไปคนเดียวเนาะ
ไปผู้เดียว
ไปขอผู้เฒ่าอยู่ทางหน้า
บัดสิขวมน้ำผู้เฒ่าเพิ่นพาขวม
อืม ค่ะ
มาน้ำหลายขวมบักใหญ่เลย
ค่ะ
หาบมาฮอดบ้านเลยบ่คะคุณยาย
ยายสะดุ้งตื่นเลยแล้วมันหนัก
อืม
ม่วนขามหน้าแก่เพิ่นม่วนยายทางยายน่ะเพิ่นก็ไปพ่อเพิ่นจักไปทางใด
ค่ะ ค่ะ
มาหูเมื่อสะดือกันหูกูหาบน้ำมื้อนี้เก็บไหล่หางนี่ <laughs> ห่วย
ตื่นขึ้นแล้วก็เจ็บไหล่เลย
เก็บไหล่
ค่ะ
ห่วยว่ะคือเป็นจังซี่ก็เลยว่า ยายก็เลยตีเลขให้ FC อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
งวดนี้มักแปดแห้ง
มัก
เพราะว่ามันบ่ได้ฝันแนวนี้เนาะ
ค่ะ
มันก็ฝันจักสิว่าจั่งใด
ค่ะ
ค่ะ
ฝันยายมักแปดแล้วงวดนี้ข้างล่างเด้อ FC เอ้ย
ค่ะ
มักแห้ง
วิ่งเป็นรางเนาะค่ะเนาะ
แม่น
โอ้
แปดวิ่งแปดซะ
ค่ะ
งวดนี้ข้างล่าง
ล่างนี่วิ่ง 8 เนาะคุณแม่เนาะ
วิ่งแปดจ้ะให้แปด
เอาเป็นเอา คันสมมุติว่าจับให้นี่ คุณแม่สิจับตัวใดใส่ 8
คุณยายจับแปดสี่กับแปดห้าเน้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวรองมันนั่นแปดสอง
อื
ค่ะ
จ้า
ม
แปดสอง
แต่ว่า 84 85 นี่เน้นเลยเป็นล่างเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นเน้นเลย แม่นมักแห้ง
ค่ะ
หรือเพิ่นสิมักศูนย์ก็แล้วแต่เพิ่นนะ
ค่ะ
แล้วแต่ FC เนาะให้เพิ่นพิจารณาเอาความฝันยาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็บ่ได้ฝันยาวก็คือจังยาวคือจังบ่ยาวจังซี้นะมันตัวสิย่างความได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ย่างธรรมดาเฮาได้นะจะมันย่างม่วน
ย่างยากบ่
บ่ย่างง่าย
ย่างง่ายแต่ว่า
ไวไวนำเลาเลย
แต่ว่าผู้เฒ่าพาขวมก่อน
เออเพิ่นพามา มามานี่นางมามาแม่สิพาไปแล้วว่ะก็มานำเลาอ่อนรอดขึ้นฟัง
ค่ะ
หาบขึ้นฟังแล้วเพิ่นม่วนเพิ่นว่า
ค่ะ
ม่วนอ้าวมันคือเป็นจั่งซี้
อ้อ
คันบ่พ้อผู้เฒ่าคุณยายก็สิบ่กล้าข้ามแม่นบ่
บ่กล้าแหล้ว
เพิ่นว่าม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 า
น้ำมันใหญ่แรง
สิพาข้ามเพิ่นว่าบ่ค่ะ
เออเพิ่นเอิ้นมามาแต่เพิ่นบ่อวยหน้าไปหา
เป็น เป็นน้ำคลองหรือเป็นน้ำแบบใดคะคุณยาย
มันเป็นน้ำคือน้ำห้วยเลยเดะน่ะ
เป็นห้วยเนาะ
อือคือน้ำห้วยน้ำมันใหญ่เลย
ค่ะ
แนมไปนี่โอ๊ยกูสิข้ามได้บ่
มันกว้างคือน้ำแกงนี่บ่คะยายโอ้
แม่น
ค่ะ
หม้องหั้นมันเป็นน้ำหมดเลยเดะหม้องหม้องมาน่ะหม้องป่าปามนั่น
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่ป่าปามนั่นหม้องหั้นล่ะ มันเป็นน้ำมาหมดเลยไดเบิ่งบักใหญ่เห็นอยู่ดอกป่าปามข้างโรงเรียนน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังจำได้เลยในฝันน่ะ
อืมค่ะ
นั่นล่ะมาทางป่าป่ามันน้ำโอ้ยสิมาอีดูอีดาโอ้เครือห้างสอกห้างซุมเห็นหมดเลย
ค่ะ
สมัยตะกี้บ่
อืม
แต่สมัยแต่ก่อนมันก็มีเครือไม้หลายเนาะ
เออไปโรงเรียนตะกี้มันสิมีมีเครือห้างซุม
ค่ะ
แต่ข้าวย้ายไปน่ะ
ค่ะ
ก็ยังเห็นหมดต้นสะแบงก็เห็นต้นแต่ก็เห็น
ต้น
อืมแต่เขาตัดทิ้งหมดแล้ว
แต่ตอนนี้มันเจริญเนาะ
อืม
มันเจริญแล้วเขาตัดทิ้งแล้วแต่ในฝันเห็นหมด
ค่ะ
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 ก็เป็นทาง
ทางจองป้องไป
แม่น
สมัยตะกี้บ่มีรถเนาะ
บ่มีแล้วย่างออกไปโรงเรียน
ย่างใส่
ค่ะ
บ่ไกลบ่ไกลก็คือจั่งแต่กี้มันก็เป็นป่าไปเบิดเนาะเรือน
ใส่ข้าว ไกลหรือไก่ก็ใส่ข้าวย่างเนาะ
เรือนเรือนบ่กี่หลังคาเดะแต่กี้ไปโรงเรียนพอ50หลังคาบ่
ค่ะ
ย้ายเข้าโรงเรียน
เอาเป็นว่าบนนี่ 609 ตัดเอาก็6090
แม่นค่ะ
เนาะคุณแม่เนาะ
จ้าๆๆๆ
ล่างนี่คือเน้น 8 84 85 แล้วก็ตัวรองนี่คือ
จ้า จ้า เน้นเลย
82 เนาะคุณแม่เนาะ
จ้าๆๆแล้วแต่ FC เพิ่นสิพิจารณาเอาเด้อลูกเด้อ
อืมค่ะค่ะก็จั่งใดก็รอโค้งสุดท้ายของคุณแม่อีกคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ารอโค้งสุดท้ายอีก
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณแม่จ่อยค่ะ รอบนี้ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชม
ฝันสั้นๆแก่นๆ
ค่ะ ค่ะจั่งใดก็ให้ FC โชคๆหมานๆนำคุณแม่อีกคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
จ้า ให้เพิ่นโชคๆมั่นๆยังว่าไปวัดหยาดน้ำก็บอกให้อีหลีเดะ
ค่ะ
แม่บอกคู่เที่ยวเลย
อืมค่ะ
FC ยูทูบเบอร์เด้ออั่นเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นว่าอย่ามีเวรมีกรรมให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานคู่เที่ยวคู่ทางเด้อว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ว่า
ค่ะท่านผู้ชมก็เรื่องราวความฝันของคุณแม่เพิ่นก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่บอก
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายจ่อยหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้ตัวเด็ดตัวดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยายจอยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแรงโชคๆมั่นๆเด้อสาธุ
มาสรุปตัวเลขของยายจอยเนาะค่ะ ยายจอยเพิ่นฝันว่าเขาตัดไม้บักใหญ่สูง คุณยายจอยก็ได้เอิ่นใส่เพิ่นตัดเฮ็ดหยังคุณยายจอยก็ห้ามค่ะ แก่ใส่รถหกล้อรถหกล้อแล่นกลับมาถามยายจอยว่า ยายเอิ่นถามเฮ็ดหยังเพิ่นว่า ยายจอย เพิ่นก็ว่า ตัดเฮ็ดหยังเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาตีเป็นเลขเนาะค่ะ เพิ่นมักหกค่ะหกศูนย์เพิ่นวิ่งเนาะค่ะหกศูนย์หกศูนย์เก้าแปดสองแปดสี่แปดห้ายายจอยวิ่งแปดค่ะ มักแปดเนาะค่ะ วิ่งแปด วิ่งหกศูนย์คุณยายจอยมักกับวิ่งแปดค่ะ วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่สุกสุกหมันหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งๆกันสุขูสุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ